Hi Flop วันนี้เราจะพาทุกคนไปเอาของที่รถ มาดูว่าเราจะเอาอะไรกันย่าง ไปดูกัน ไปกันเลย ระหว่างเดินก็ฟังเสียง AS โอ้ย ยุง เอ็มฮะ แป๊บนึง เราไปหาเสียมกันนะ แต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่ไปที่รถแล้ว เพราะว่าบังเอิญมาก เราเจอเสียม สุดยอดไปเลย เนี่ย นำเสียมไปกัน โอ้โห หนักมาก ทำไงดี ยกไม่ไหวแล้วนะ อุ่นเธอ เราเจอผีเสื้อน้อยระหว่างทาง ไปทักทายผีเสื้อน้อยกันเลย ผีเสื้อน้อย